ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เกษตรกรนะครับวันนี้ เกษตรมหาสมบัตินะครับฉีดยาในนาข้าวนะครับ รับจ้างฉีดยาในนาข้าวโดยโดรนเพื่อการเกษตรนะครับ วันนี้เราจะทำการ ฉีด ข้าวอายุ30วันโดยใช้ ยาโพลีบิสบวกจีแอนการ์ดนะครับ อันนี้เราจะกำลังผสมยาจีแอนการ์ดอยู่นะครับ จีแอนการ์ดในนาข้าวเป็นยาคุมฆ่าหญ้าในนาข้าวนะครับ <coughs> บวกกับโพลีบิสนะครับ เรากำลังผสมยา โดยนักวิชาการเกษตรนะครับ รับจ้างฉีดยาในนาข้าวนะครับโดยเกษตรมหาสมบัตินะครับผม ครับผม เรากำลังผสมยาอยู่นะครับผม โอเคนะครับผม ครับวันนี้เราต้อง ทำการผสมยาอยู่นะครับ อันนี้ผสมอาวอนการ์ดนะครับอย่าลืมครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับ เกษตรมหาสมบัติรับจ้างฉีดยาในนาข้าวนะครับ ทั่วจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็ ทั่วราชอาณาจักรนะครับแต่วันนี้ฉีดที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวันนี้วันที่ ครับสักครู่เราเติมน้ำยาเสร็จเรียบร้อยนะครับไม่ต้องปิดฝาแล้วครับ ครับเดี๋ยวจะทำการบินแล้วนะครับผม
Is about to take off. Please keep your distance.
ครับเริ่มทำการเข้าสู่รันเวย์นาข้าวนะครับผม ครับติดต่อสินค้าได้ที่เกษตรมหาสมบัตินะครับ G and Guard บวกโพลีบิส
วังละออง
นะครับ
ละอองละออง
โอเคนะครับ ติดต่อรับจ้างฉีดยานะครับ 099-4259442 นะครับที่ เกษตรมหาสมบัตินะครับวันนี้อย่าลืมนะครับ โพลีบิสบวก จีแอนการ์ดในนาข้าวฉีดข้าว30วันนะครับ ฆ่าหญ้าในนาข้าวอายุ30วันนะครับผมสวัสดีครับ